ดีสวย ถอยคุกเข่าลง ถอย คุกเข่าลง สวัสดีค่ะ ดังๆอีกครั้งหนึ่ง เออขึ้นมา ขึ้นมา มามามา ขึ้นมา action หน่อยบนสูง ขาด้วย ขาด้วย เยี่ยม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 บนสูง action หน่อยเยี่ยม เยี่ยมยังไง เยี่ยมเยี่ยมสมสมหญิงเยี่ยม เสียงหน่อย อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค ถอยสวัสดีค่ะ เออคุกเข่าลง อืมยิ้มอาปากหน่อย อาปากหน่อยครับ โอ้ยิ้มสวยครับ อืม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับวันนี้พามาดูน้องสมหญิงกันหน่อยครับไม่ได้ถ่ายเขามาหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้มาดูเขาหน่อยครับมาดูเลยครับ มาทำความสะอาดนะครับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แล้ว ถอยคุกเข่าลงไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลย action หน่อย <coughs> อาปากอาปากอาปากหน่อยครับ เออเก่งจังเลย ครับเก่งจังเลยสมหญิงเราครับ <coughs> นี่ครับ ความเป็นอยู่ของเขานะครับนี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ที่อยู่ที่กินของเขานะครับนี่ <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ที่เขาให้อยู่นะครับที่เขาให้อาศัยอยู่ก่อนนะครับปะปะวัดดีสวย นี่ครับที่อยู่ที่กินของเขานะครับถอยอ่ะมามา มา ถอย <coughs> นี่ครับที่อยู่ที่กินของเขานะครับ ของสมหญิงเรานะครับนี่ เขาให้ให้อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ก็เป็นหญ้าของเขานะครับ เป็นหญ้าของเขานะครับ นี่ ทำเลตรงนี้จะสวยมากเลยครับนี่ ถ้าของเขาหายตกมันเมื่อไหร่ก็นู่นพี่สมหญิงเราก็จะอยู่ต้นนู้นนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่เลยกอหญ้านี่ไปนะครับ นี่ก็จะผูกไว้ให้เขานะครับ หายตกมันเขาก็จะมาอยู่ที่ของเขาเราก็ต้องย้ายนะครับ นี่เขาให้อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ มา มาเร็ว มาเนี่ย สมหญิง ถอยมานี่เร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ครับจะเป็นหญ้าของเขาครับเป็น มามาถอย นี่เป็นหญ้าของเขานะครับ เอามา นี่ โอ้สียังไม่ออกนะครับ ล้างยังไม่ออกนะครับสีของเขา โอ้ยังมืดหน่อยต่อปะ ต่อย ดุน โอ้สมหญิงเรานอนแล้วครับเนี่ย โอ้ action บนสูงบนหน่อย บนสูงบน สมหญิง ทำไงครับบนสูง <coughs> บนสูง บน เยี่ยม ดังๆทำอะไรครับเนี่ย อ้าวคันนะครับเขาคันนะครับเนี่ย <coughs> โอ้โหคัน นี่ครับความเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของเขาเขาจะประมาณนี้ครับที่อยู่ที่กินของเขา ของสมหญิงเราครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้ม action หน่อยครับ อาปากหน่อยครับ เออสุดยอดเลยครับ นี่ครับไม่ได้ถ่ายเขามาหลายวันแล้วนะครับ น้องไม่ได้ถ่ายเพราะว่าพาพี่สมโอไปอาบน้ำมูลนะครับ ส่วนพี่น้องสมหญิงเราก็อาบ การบินไทยนะครับสระการบินไทย นี่ครับ โอ้ ทำความสะอาดให้เขาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้กินหญ้านะครับ เอาไหม เอาโอ้ เอาเยอะไหม โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ตอนนั้นก็ยิ้มก่อนครับถ้าเอายิ้มก่อน บน action หน่อย <laughs> เอาจริงๆนะครับเนี่ย ทำอะไรได้บ้างที่จะเอาหญ้าเนี่ย เก็บขอได้ไหม อ้าวเก็บตังค์ได้ไหม โอ้ได้นะครับเดี๋ยวทดลองดูก่อนนะครับ อ่า อันนี้ขอนะครับ นี่ขออ่ะเก็บได้ไหม อ่ามา ทำยังไงครับ โอ้เอามาให้ขวานแล้วครับมา เก็บมา มาเลยครับ โอ้ขอบคุณครับด้วยขอบคุณค่าด้วย อ่าถอยไม่เอาสวยๆทำยังไงทำยังไงคุกเข่าลงถอย คุกเข่าลงสวยสวย คุกเข่าลง เอออีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอ้สุดยอดขึ้นมาบนสูง มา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  อ่ะ action หน่อย อ่ะ action หน่อยเลยบนสูงบน ขาด้วย ขาด้วย ขาด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราให้ย่าจัดหนักเลยนะครับวันนี้ อ้าวอ้อยไม่มีนะครับ จัดให้ย่านะครับ บนสูง ยิ้มหน่อย โอ้ยกขาด้วย อ่ะ จัดไปเลยครับ นี่ครับความเป็นอยู่ของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ที่อยู่ที่กินนะครับทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อย อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวพาไปดูอีก สามเชือกครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปครับไปเลยครับ นี่นี่อีกก็เชือกหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้พี่สมหญิงน้องสมหญิงเรานะครับ นี่ตัวนี้ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กินอ้อยนะครับมีสมหญิงเราแล้วก็ เชือกนี้นะครับ น้องแอนนานะครับ ก็เหลืออีกสองเชือกครับเดี๋ยวปาไปดูกันครับ นี่เราก็เชือกนี้ครับ ที่ยังไม่ได้กินอ้อยนะครับวันนั้นก็กินไป ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเชือกนะครับของหมู่บ้านสลานะครับ นี่เชือกนี้ชื่อน้อยนะครับผม อายุ สิบสองปีนะครับสิบสองปีนะครับ นี่ครับ นี่ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนะครับ ก็เชือกนี้ด้วยครับผมเป็นผมเป็นคนดูแลอ้าวไปไหนครับ ไปไหนครับ มาจากไหนเนี่ย ฮะ อยู่จะไม่น้ำอ่อนกอบ ว้า กลับเดี๋ยวไปดูอีกเชือกหนึ่งนะครับ เชือกนี้ตกมันนะครับ นี่เป็นปลายม้าเหล็กนะครับ ปลายม้าเหล็กนะครับนี่ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ นี่เชือกนี้แหละครับผมที่น้องสมหญิงเราอยู่ที่ของเขา ก็เอามาไว้ที่นี่ครับเขาตกมัน ถ้าเขาหยุดหายเมื่อไหร่เขาก็จะจะไปอยู่ที่นั่นที่ของสมหญิงเราอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาตกมันนะครับ เชือกนี้ ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับแต่ให้น้ำให้อาหารได้นะครับ นะครับ จะทำความสะอาดไม่ได้ต้องรอ ฝานเขาอย่างเดียวนะครับผม ก็เหลือเชือกนี้นะครับ ยังไม่ได้กินอ้อยนะครับยังไม่ได้ตัดมานะครับ ที่ เอฟ ซี ส่งคะแนนมาแล้วก็ได้ไปซื้อนะครับผม ก็ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกสองคันนะครับผม วันนั้นก็ตัดมาสองคันได้กินยี่สิบเจ็ดเชือกนะครับ แต่อีกสี่เชือกนี้ตรงนี้ยังไม่ได้กินนะครับผม ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมฝากบอกผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเหลืออีกสี่ สี่เชือกยังไม่ได้กินก็เที่ยวหลังผม จะไปตัดแล้วก็จะเอามาให้เขานะครับผม ให้แบ่งแบ่งกันนะครับสี่เชือกนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วยค่าอาหาร ที่ช่วยคะแนนมาให้ ซื้ออ้อยนะครับ ได้กินแต่หญ้านะครับก็ได้กินของหวานบ้างนะครับผมก็ขอบคุณอย่างมากนะครับผม ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยทั้งครอบครัวนะครับผม <coughs> อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับขอให้คชสาร คุ้มครองนะครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับเหลือก็เหลืออีกสี่เชือกนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยววันหน้านะครับผมจะไปตัดมาแล้วก็จะ ถ่ายรูปให้ท่านดูนะครับ จะแบ่งให้กันสี่สี่เชือกนี้ครับแบ่งให้เท่าๆกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายน้องสมหญิงมาหลายวันก็ เอฟ ซี <coughs> บ่นถึงนะครับ ให้มาถ่ายหน่อยครับ ก็มาถ่ายแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลง เดี๋ยวก็จะ มาถ่ายแล้ว เดี๋ยวลงให้ดูนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ ตามกับช่องพังสมหญิงพังสมโอนะครับผม ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับผม อืม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะไปถ่าย น้อง น้องสายฝนนะครับ ที่น้ำมูลครับ ว่าเขาอยู่ยังไงครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ